สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีบิ๊กแมตช์อยู่หนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกจะมีคู่เดียวนะจะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนอีกสี่คู่ที่เหลือนะครับก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับก็จะมีกันโชซีรีอาสองคู่เบลเยียมโปรลีกหนึ่งคู่แล้วก็ฮอลแลนด์เอลิดีวิซีลีกอีกหนึ่งคู่นะครับซึ่งทั้งห้าคู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดเบส่งให้สมาชิกนะครับ ก็เป็นตัวสเปอร์นะครับคู่สเปอร์เนี่ยเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยผมเลือกต่อไปที่สเปอร์ครึ่งลูกนะครับครึ่งแรกสเปอร์ยิงขึ้นนำไปแล้วนะนะครับเสียดายครับสเปอร์ปิดเกมไม่ได้นะครับครึ่งของครึ่งหลังเนี่ยเป็นเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับทำให้เวสต์แฮมเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่งหนึ่ง วี วี พี ตัวนี้เสียเต็มนะครับส่วน วี วี ไอ พี ที่หน้าช่องนะครับลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยผมเลือกลองไปที่นิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลชนะไป สองหนึ่ง วี วี ไอ พี หน้าช่องตัวนี้กินเต็มนะครับ ส่วนผลฟุตบอลคู่ที่เหลือนะครับชลบุรี เอฟ ซี นะครับเอาชนะ บี จี ปทุมไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ คู่นี้เสียเต็มนะครับ คู่ต่อมาครับอาร์เซนอลเอาชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ยกนะครับเนื่องจากผมกดราคาอาร์เซนอลไปที่หนึ่งลูกนะครับ คู่ต่อมาครับซิตี้ต่อฟอเรสต์ไปที่สามลูกคู่นี้ผมเลือกรองนะครับก็เป็นฝั่งซิตี้ทำผลงานได้อย่างโหดสัตว์รัสเซียเลยนะซิตี้เอาชนะฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ หกศูนย์ คู่นี้เสียเต็ม คู่ต่อมานะครับข้ามไปที่ยูเว่เอาชนะสเปเซียไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ผมเลือกลองสเปเซียไปที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับคู่นี้เสียครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับตูลูสแพ้ให้กับเปเอชเชไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ คู่นี้ครับเกือบจะยกแล้วนะเป็นเปเอชเชมากดประตูที่สามในช่วงนาทีที่เก้าสิบจากควนเบอร์นาร์ดทำให้เปเอชเชคู่นี้กินเต็มนะครับผลประกอบการเมื่อวานนะครับภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในแดนลบนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออีกห้าคู่ในวันนี้นะครับ วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับนี้ก็เริ่มเดือนใหม่ของเดือนเก้าเดือนกันยายนนะครับก็เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกนะครับเราไปกันที่ศึกฮอลแลนด์เอเรดิวิซีลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเอซอักมาเจอกับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามอาฟาสตาดิโอนนะครับจะเตะกันเวลาตีหนึ่งตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอซอักมาตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ แข่งไปแล้วสามนัดชนะมาสามเกมรวดเลยนะครับยิงได้หกเสียไปสองประตูมีอยู่เก้าคะแนนเต็มครับส่วนฝั่งไนเมเกนตอนนี้อยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปแล้วสามนัดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head ครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกัน เป็นฝั่งเอเซอักมานะครับเก็บชัยชนะไปได้ ห้า ครั้งเสมอกันไป สาม ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งไนเมเกนเอาชนะได้ สอง ครั้ง และเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับก็เป็นเกมเมื่อของฤดูกาลที่แล้ว เป็นไนเมเกนครับเปิดบ้านแพ้กับอักมาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอเซอักมาภายใต้การคุมทีมของปาสกาลแจนเซนสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สาม รายก็จะประกอบไปด้วยชินโยเวนฮาวเซนริชาร์ดลีบาชัว แล้วก็เจสเปอร์คาลสันนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าอักมาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีบูโน่มาตินอินดี้นะครับกองหลังตัวเก่าเนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับ คู่ตรงกลางก็จะมีจอร์ดี้เคซี่จะลงเล่นคู่กับทิจนี่ไรเดอร์จะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางในวันนี้นะครับสามแนวรุกเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้เอฟเจนเดไวท์แล้วก็ราโดจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางวันกาลิสพับดิดิสจะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนภายใต้การคุมทีมของโรเจียมาเจอร์สภาพความพร้อมในวันนี้ครับจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง รายก็จะประกอบไปด้วยมัตอัสเดอร์วอฟกับแมกนุสแมตสันนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่า เอ็น อี ซี ไนเมเกนจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นซีริเซนนะครับผู้รักษาประตูจอมเก่าทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยจะเฝ้าเสาในวันนี้แนวรับก็จะมีมาเกวสจะลงเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับเครเมอร์คู่ตรงกลางครับคาดว่าจะใช้พอปเปอร์นะครับจะลงเล่นคู่กับรัชชนนะครับสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นทับซันบูจินแล้วก็ดอฟลันจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับหน้าเป้าวันนี้ครับก็จะวางอุสมาดานนาเน่จะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆนะครับถ้าพูดกันถึงชื่อชั้นเนี่ย ภาพรวมอาจจะมองว่าอักมาไม่ต่างจากไนเมเกนสักเท่าไหร่นะแต่ว่าฟอร์มการเล่นนี่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วจริงๆนะครับ เอเซอักมาฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับถ้าใครได้เห็นสถิติตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฟอร์มที่ใช้ได้จริงๆของอักมานะครับซึ่งในห้าเกมหลังสุดนี้นะครับอักมาพาตีบวกไปถึงห้าเกมรวดเลยนะครับส่วนฝั่งไนเมเกนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไนเมเกนครับเสมอกับโกนิงเกนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของไนเมเกนในรอบห้าเกมที่ผ่านมาไนเมเกนพาตีบวกอยู่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเอเซอักมาต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับราคาไหลไปแล้วที่ลูกควบลูกครึ่งนะอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะผลงานบนตารางคะแนนนะครับอักมาก็ชนะเกมในลีกมาสามเกมรวด รวมไปถึงครับผลงานในบอลถ้วยยุโรปด้วยอักมาก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างไฉไล ถ้ามาเจาะลึกสถิติเนี่ยใน ห้า เกมหลังสุดอักมากดไปถึง สิบเจ็ด ประตูเลยนะนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมเรียกได้ว่าเกมรุกในชั่วโมงนี้ของ เอ แซด อักมาค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะครับดังนั้นโดยคุณภาพทีมของทั้งสองทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ เชื่อว่าเกมนี้ครับในเมอร์เกนนะน่าจะต้านยากนะครับส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อักมาเนี่ยภาษีดีกว่าแล้วก็ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยอักมาก็น่าสนใจมากกว่านะครับรวมไปถึงเกมในบ้านตลอด สิบ เกมหลังสุดของอักมานะครับเอ แซด อักมาชนะไปถึง แปด เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม นี่เป็นการตอกย้ำถึงสถิติที่อักมายามที่ได้เล่นในบ้านผลงานโหดเอาเรื่องเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ไปอยู่ฝั่งอักมานะครับมีลุ้นมากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เอ แซด อักมารอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง มากันที่คู่ที่สองครับไปกันที่ศึกจูปิแลลีกเบลเยียมหรือว่าเบลเยียมโปรลีกนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอันเดอร์เลชนะครับเจอกับ เค เอ เอ เกนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลอตโต้พาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอันเดอร์เลช ตอนนี้อยู่อันดับที่หกครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับยิงได้เก้าเสียไปสี่ประตูมีอยู่เก้าคะแนน ส่วนฝั่งเกนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแล้วห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับมีอยู่แปดคะแนนนะครับคะแนนตามหลังอันเดอร์เลชอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับ ผลงาน head to head ครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับสิบเกมหลังสุดเนี่ยเป็นอันเดอร์เลชนะไม่เคยเอาชนะเกนได้เลยนะครับเป็นการเสมอกันไปแปดนัดนะครับแล้วก็เป็นเกนเอาชนะไปได้สองนัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นอันเดอร์เลชครับเสมอกับเกนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเกมลีกของฤดูกาลที่แล้วนะครับ และเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับอันเดอร์เลชนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ครับก็ เรียกได้ว่าจะมีข่าวดีก็ตรงที่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับจะมีอยู่รายเดียวก็จะเป็นแองเดนเชเบล ที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้นะครับโดยที่วันนี้ครับอันเดอร์เลชนะครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีเวสลีย์โฮสจากคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางก็จะมีมาโกคาน่านะครับจะคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนคู่หน้าเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้เบเนโตรามันนะครับจะลงเล่นคู่กับเซบาสเตียโนเอสโปซิโตนะครับโดยที่กองหน้าเนี่ยก็จะมีฟาบิโอซิวาที่ได้มาจากวูฟเนี่ยจะนั่งที่มานั่งสำรองไปก่อนนะครับ ส่วนฝั่งเกนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะทีมเยือนก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ full team วันนี้เกนนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับแนวรับก็จะมีเอ็นกาดูเอ็นกาเด้นะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่ตรงกลางก็จะมีเซเวนคุมจะลงเล่นคู่กับยุนซอกฮองนะแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ครับคาดว่าจะวางฮูโก้ซุยเปอร์ลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเจ้าบ้านอันเดอร์เลชฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อันเดอร์เลชนะครับแพ้ให้กับแซงกิลุสมาด้วยสกอร์สองประตูหนึ่ง ผลประกอบการของอันเดอร์เลชนะครับในรอบเกมที่ผ่านมาอันเดอร์เลชพาตีบวกไปสามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเกนนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เกนนะครับแพ้ให้กับรอยัลอันเวอร์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของเกนในรอบเกมที่ผ่านมาเกนพาตีบวกอยู่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอันเดอร์เลชต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับ ก็ไม่แปลกนะที่ราคาจะเปิดมาถูกขนาดนี้นะครับเนื่องจาก ทั้งสองทีมนี้เนี่ยฤดูกาลนี้ผลงานยังไม่ดีเลยนะครับเจ้าบ้านอันเดอร์เลชเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นทีมระดับ top top ของลีกเบลเยียมเลยนะซึ่งผลงานที่ผ่านมาอันเดอร์เลชก็มักจะเกาะกลุ่มหัวตารางได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเป็นอันเดอร์เลชเริ่มผลงานตกต่ำลงพอสมควรยิ่งมาเจอกับเกนเนี่ยสถิติ head to head นะครับบ่งบอกเลยว่าเป็นอันเดอร์เลชนะครับเหมือนบอลแพ้ทางนะครับเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยเนี่ยเวลาอันเดอร์เลชมาเจอกับเกนทีไรนะครับผลงานมักจะไม่ค่อยดีเสมอแต่ถ้านับกันเรื่องของผลงานปัจจุบันนะครับยิ่งไม่ต่างกันเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่ผลจะไปจบที่ผลเสมอนะครับถ้าผลจบผลที่เสมอเนี่ยดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเกนวันนี้น่าจะมายันได้ฟันธง มากันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกกันโชเซเรียอานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโลญญาเจอกับซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเรนาโตดาวลาร่านะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญาตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกนะครับเปิดลีกมาสามนัดเนี่ยโบโลญญาผลงานยังไม่ค่อยสู้ดีนะเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สองเสียไปห้าประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งซาแลนิตาน่าตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปแล้วสามนัดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปหนึ่งประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับเป็นซาแลนิตาน่าผลงานดูดีกว่าโบโลญญาในช่วงสามนัดแรกนะครับ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับสองนัดหลังสุดเป็นโบโลญญาเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฝั่งซาแลนิตาน่าเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับก็เป็นผลงานที่เจอกันของฤดูกาลที่แล้วทั้งสองเกมเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญานะครับภายใต้การคุมทีมของซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับสภาพความพร้อมแนวนี้ฝั่งเจ้าบ้านก็จะมีข่าวดีก็ตรงที่ฝั่งโบโลญญาจะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่ามิไฮโลวิชจะวางระบบ สามห้าสอง นะครับแนวรับก็จะมีไกเมเดลจะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับ ส่วนสามมิดฟิลด์เนี่ยวันนี้คาดว่าจะเป็นยอร์ดี้ซาลเทน นิโคลัสโดมิงเกส แล้วก็โรเบโตโซเลียโนนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นริคาโดออโซลินีนะครับจะจับคู่กับมาโกอานาโตวิชนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับซาแลนิตาน่านะครับภายใต้การคุมทีมของดาวิเดนิโคล่าสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยมาเตโอโรวาโตอีวานลาโดวานโนวิชฟองลิเบอรี่แล้วก็เอมิลโบฮิเนนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าซาแลนิตาน่าจะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับแนวรับก็จะมีนอร์แบร์ตยอมแบร์จากคุมบัญชาการในเกมรับนะครับมิดฟิลด์สามคนครับก็จะมีคูลิบารี่จิโรมัสโจเล่แล้วก็ชอนนี่วีเฮนยานะครับคู่หน้านะครับวันนี้ก็จะวางบูเรเย่ดีอาร์จะลงเล่นคู่กับเฟเดริโกโบนัสโซลีนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้าพูดกันถึงภาพรวมเนี่ยผลงานไม่ต่างกันเลยนะครับ ซึ่งโบโลญญาเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่โบโลญญาแพ้ให้กับเอซีมิลานไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในรอบห้าเกมที่ผ่านมาครับโบโลญญาไม่เคยพาตีบวกได้เลยนะครับ มียกไปสามเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับอัตราการทำกำไรเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งซาแลนิตาน่านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซาแลนิตาน่าครับเล่นในบ้านฟอร์มดีจัดๆเลยนะเอาชนะซามโดเรียไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งผลประกอบการของฝั่งซาแลนิตาน่าก็ค่อนข้างจะดูดีเล็กน้อยนะจากห้าเกมหลังสุดเนี่ยซาแลพาบวกไปสามเกมนะครับลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโบโลญญาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันในเรื่องของฟอร์มการเล่นกับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยไม่ต่างกันนะครับซึ่งทั้งสองทีมนะครับถ้านับผลงานเฉพาะในลีกนะครับเป็นโบโลญญาทำผลงานได้ย่ำแย่กว่านะครับเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามเกมผ่านมาแล้วยังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็เสียไปถึงห้าประตูส่วนฝั่งซาแลนะครับสามเกมที่ผ่านมานะครับเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวนะนะครับว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยแน่นอนครับทีมเยือนดูดีกว่าซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจให้กับทีมเยือนได้เป็นอย่างดีเลยดังนั้นจากเรทที่เปิดมาส่วนตัวผมมองว่าโบโลญญาวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะต้องการสามแต้มมากเพียงไหนนะแต่ด้วยศักยภาพทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยยังปะติดปะต่อกันไม่ค่อยติดนะครับโดยเฉพาะในเกมรุกเนี่ยคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ซาแลนิตาน่าจะมายันได้ฟันธง ไปกันที่คู่ที่สี่นะครับกันโชเซเรียอีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอตาลันต้าเจอกับโตริโน่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเจวิสสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอตาลันต้าตอนนี้อยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่เจ็ดคะแนน ส่วนฝั่งโตริโนตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งมีอยู่เจ็ดคะแนนเท่ากันนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วก็ผลงานบนลีกเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากนะครับสถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับอตาลันต้าเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอสี่แล้วก็เป็นฝั่งโตริโนเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมของเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นอตาลันต้าเสมอกับโตริโนไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสี่นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอตาลันต้าภายใต้การคุมทีมของจานเปโรกาสเปรินีสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายนะครับก็จะประกอบไปด้วยมาโก้คาเนเซ็กซี่กับบาลัดซิมบีดีนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าอตาลันต้าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแนวรับก็จะมี เมรีเดมิเรลจะคุมบัญชาการในเกมรับในวันนี้นะครับคู่ตรงกลางครับคาดว่าจะใช้มาเทนเดรูนครับจะลงเล่นกับเชิญคูปไมเนอร์ส่วนตัวปั้นเกมหรือว่าหน้าต่ำวันนี้นะครับก็จะเป็นแอนเดอร์ซอนนะครับจะเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นมาริโอปาสลิดจะลงเล่นคู่กับดูวันซาปาต้านะครับ ไปที่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับกระทิงหินโตริโน่นะครับภายใต้การคุมทีมของอีวานยูริชนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีรายงานตัวผู้ที่บาดเจ็บอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นอเล็กเซมิรันชุก โดยที่วันนี้ครับคาดว่าโตริโน่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ แนวรับก็จะมีแพรชุดนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้ซามูเอลริชชี่จะลงเล่นคู่กับคาโรลินตี้นะครับส่วนตัวปั้นเกมสองตัวเนี่ยหรือว่า playmaker เนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้เนมันยาราดอนยิชจะปั้นเกมร่วมกับนิโคลาวลาซิตนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอันโตนิโอซานาเบรียจะลงล่าตักข่ายในนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ ผลงานที่ผ่านมานะครับถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผลงานในลีกนะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมนะครับถ้านับไปที่ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นอตาลันต้านะครับชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อตาลันต้าบุกไปเอาชนะเวโรนามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ ผลประกอบการของอตาลันต้าในรอบห้าเกมที่ผ่านมาครับอตาลันต้าพาตีบวกอยู่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งโตริโน่นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่โตริโน่ครับเจอกับน้องใหม่อย่างเครโมเนเซ่แล้วก็เป็นโตริโน่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่ง ผลประกอบการของโตริโน่ในรอบห้าเกมที่ผ่านมาโตริโน่พาตีบวกอยู่สี่เกมนะครับแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตดีๆนะครับในรอบสี่เกมหลังสุดนะครับเป็นโตริโน่พาทำเงินมาทั้งสี่เกมรวดเลยนะฮะซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอตาลันต้าต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาไหลลงมาแล้วนะครับเป็นที่อตาลันต้าต่อที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าขุมกำลังเนี่ยอตาลันต้ายังดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยปีนี้โตริโน่ เปิดลีกมา สาม นัดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ซึ่งเรทราคาเป็นเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะ คู่นี้ครับผมแนะนำเลยว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนเนี่ยวันนี้น่าจะได้ลุ้นมากกว่านะครับ เชื่อว่าถ้าขี้เหร่สุดนะครับโตริโนจะมาแพ้นะ ผมมองว่าโตริโนก็จะแพ้ไม่ขาดนะครับ แต่ด้วยศักยภาพทีมของโตริโนชุดนี้ เชื่อว่าวันนี้ครับโตริโนจะมายันเสมอได้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่กระทิงหินโตริโนยันไหวฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกคู่เดียวเลยนะจะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนาม King Power Stadium นะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่บ๊วยของตารางเลยนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเนี่ยแข่งไปแล้วสี่นัดยังไม่ชนะใครเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมนะครับยิงได้หกเสียไปสิบประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งแมนยูครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองแพ้ไปสองเกมยิงได้สี่เสียไปเจ็ดประตูมีอยู่หกคะแนนนะครับผลงาน head to head ครับก็สถิติ head to head สิบนัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับเลสเตอร์ครับเอาชนะไปได้สามนัดเสมอกันสามนัดแล้วก็เป็นแมนยูครับเอาชนะไปได้สี่นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนเป็นเกมของฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งสิบเกมหลังสุดเนี่ยทั้งสองทีมก็ผลงานค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์เนี่ยในอีกสามวันข้างหน้าก็จะมีเกมไปเยือนไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับส่วนฝั่งแมนยูครับจะมีเกมบิ๊กแมตช์ที่จะเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในอีกสามวันข้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของแบรนดอน ร็อดเจอร์สภาพความพร้อมในวันนี้นะครับ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยวันนี้จะไม่มีชื่อของไรอันเบอร์ทานริคาโดเปเรล่าแล้วก็เจมส์เมดิสันสามรายนี้ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของเวสลีย์โฟฟาน่านะครับล่าสุดตอนนี้ได้ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเลสเตอร์จะเสียกองหลังคนสำคัญไปอีกหนึ่งรายในฤดูกาลนี้นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเลสเตอร์จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดนะครับ แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นทิโมธีคาสติเย่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเจมส์ตัสตินนะครับคู่เซนนะครับก็จะเป็นจอห์นนี่อีแวนจะลงเล่นคู่กับดานิเอลอามาตี้นะครับ คู่ตรงกลางครับก็จะเป็นบูบากาเล่ซูมาเล่นะครับจะลงเล่นคู่กับคีแนนดิวเบอรี่ฮอลนะครับส่วนสามในลูกครับตัวลุมเส้นคาดว่าจะใช้ฮาวิบานนะครับกับอายเซ่เปเรสตัวปั้นเกมนะครับก็จะเป็นเดนิสปาเอจะลงเล่นแทนเจมส์เมดิสันนะครับถ้าในรายของเจมส์เมดิสันยังเช็คความฟิตไม่ผ่านนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเจมี่วาร์ดี้จะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้แมนยูก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยวิกตอร์ ลินเดเลฟ ฟาคุนโด เปเยสตี้แบรนดอนวิลเลียมแล้วก็อองโตนี่มักซิยาวนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าแมนยูนะจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเดวิดเดเกอาจะเฝ้าเสาในวันนี้นะครับกองหลังสี่คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นดิเอโก้ดาโลฝั่งซ้ายก็จะใช้ไทเรลมาเลเซียนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟยังคงจะใช้ลิซันโดมาร์ติเนสจะลงเล่นคู่กับลาเฟลวารานนะครับ วันนี้ครับคาดว่าจะเป็นโอกาสของคาเซมิโร่จะปักหลักเล่นกลางรับในวันนี้ครับคู่กับคริสเตียนอีริกเซนโดยที่จะ drop เฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนลงไปนั่งสำรองนะครับส่วนสามในลูกนี้วันนี้คาดว่าจะเป็นแอนโทนีเอเลนกาบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เจดอนซานโชนะครับหน้าเป้าวันนี้ คาดว่าจะเป็นโอกาสของมาคัส รัชฟอร์ดจะเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าในวันนี้นะครับโดยที่จะมีคริสเตียโนโรนัลโดจะลงเล่นเป็น super sub ต่อไปนะครับ ซึ่งทางฝั่งของแมนยูนะที่ต้องเช็คอีกทีนึงคือก็จะเป็นแอนโทนีนะครับปีกตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ต้องรอเช็คว่า วันนี้เนี่ยแอนโทนีจะได้ลงทะเบียนทันเกมที่จะลงเล่นกับเลสเตอร์หรือเปล่านะครับถ้าทันเนี่ยผมมองว่าวันนี้ เอริกเทนฮากอาจจะส่งเล่นเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะคู่นี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ครับ คู่นี้ผมจะไปให้ที่ไลน์นะครับก็ที่ไลน์เนี่ยจะเจอกันที่เก่าเวลาเดิมเป็นเวลาประจำเลยนะนะครับในช่วงเวลาหัวค่ำเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนส่องเพิ่มผมเพื่อนๆนะครับเพื่อขอรับทัศนะหรือว่าสอบถามที่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคู่ไหนน่าตามคู่ไหนจะสวนหรือว่าคู่ไหนจะพลิกล็อกลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับทั้งห้าคู่นี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับ เอ แซด อักมากับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนนะครับคู่นี้เนี่ย ว่ากันเรื่องของฟอร์มการเล่นชัดๆเลยนะนะครับอักมาดูดีกว่าและสดกว่าอย่างมากคู่นี้ผมเลือกต่ออักมาไปรอลุ้นเม็ดที่สองนะครับ คู่ที่สองครับอันเดอร์เลชกับ เค เอ เอ เกนนะครับคู่นี้ครับถ้ามองแค่ชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบอันเดอร์เลชมากกว่าแต่ถ้าเราไปเจาะลึกสถิติดีๆอันเดอร์เลชในชั่วโมงนี้ฟอร์มไม่นิ่งแล้วก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ ดังนั้นเกมนี้นะครับผมเลือกลองไปที่ เค เอ เอ เกนราคาปอปอนะครับ คู่ที่สี่ครับโบโลญญากับซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้ครับก็ผมเลือกลองไปที่ซาแลนิตาน่าที่ราคาครึ่งลูกเชื่อว่าวันนี้ครับซาแลนิตาน่าจะมายันได้นะครับและคู่ต่อมานะครับอตาลันต้ากับโตริโน่นะครับคู่นี้ครับภาพรวมนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมาก เรทเปิดมาเนี่ยเป็นอตาลันต้าต่ออยู่ที่หนึ่งลูกแล้วก็ไหลไปที่ครึ่งครบลูกแล้วนะครับดังนั้นจากราคาไหลลงเนี่ยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสสูงมากที่โตริโน่จะมายันได้ คู่นี้นะครับผมขอเลือกลองไปที่โตริโน่และคู่ที่ห้านะครับเลสเตอร์ ซิตี้กับแมนยูนะครับซึ่งคู่นี้นะครับในใจผมมีแล้วนะครับถ้าเรทราคาไม่ปรับไม่หนีไปมากกว่านี้ซึ่งคู่นี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะที่ต้องการรับทัศนะและให้ผมฟันธงในคู่นี้นะครับก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับก็สแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะเพื่อที่จะรอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี นอกจากคู่นี้นะครับก็จะมีบอลเต็งบอลสูงต่ำหรือว่าบอลสเต็ปที่ผมคัดสรรส่งให้เพื่อนๆทางไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจะเจอกันที่เก่าเวลาเดิมในทุกๆวันนะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับบอลเด็ดน่าลงทุนนะก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านช่องนี้นะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ